อาณาจักรวิกรม กรมดิษฐ์ ขึ้นแท่นเศรษฐีไทยคนแรก สร้างน้ำตกลอยฟ้า 19 เมตรกลางบ้าน วิกรม กรมดิษฐ์ เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี บรรพบุรุษสืบเชื้อสายมาจากชาวจีนแคะ ซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในชุมชนท่าเรือเมื่อ 150 กว่าปีมาแล้ว นอกจากนี้เขายังมีเชื้อสายมอญจากยาย เขาเป็นลูกชายคนโตของตระกูล มีน้องมารดาเดียวกันและต่างมารดา 23 คน จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน มีความสนใจการค้าตั้งแต่ยังเล็ก อาชีพแรกของเขาคือการรับช่วงต่อกิจการร้านถั่วคั่วจากป้า ขณะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จนเมื่อเรียนจบปริญญาตรีกลับมาเปิดบริษัท ซึ่งเป็นธุรกิจนำเข้าส่งออก เมื่อปีพุทธศักราช 2518 ต่อมาหันมาบุกเบิกธุรกิจด้านนิคมอุตสาหกรรม 3 แห่งของประเทศไทย และ 2 แห่งในประเทศเวียดนาม ก่อให้เกิดมูลค่าการลงทุนกว่า 700,000 ล้าน การจ้างงานกว่า 200,000 คน มีโรงงานกว่า 850 โรง ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสารฟอร์บให้ติดอันดับ 40 มหาเศรษฐีในเมืองไทย บ้านใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แต่มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆ มีการทำสวนสวยๆ ดุจดั่งป่าหิมพานต์บนดาดฟ้าชั้น 6 ของอาคาร โดยยึดหลักที่ว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ เลยทำให้บ้านของคุณวิกรมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สำหรับเรื่องราวของอมตะคาสเซิลนั้น เกิดขึ้นเพื่อฉลองความยิ่งใหญ่ในวาระกลุ่มบริษัทอมตะครบรอบ 40 ปี ซึ่งปราสาทหินทรายหรืออมตะคาสเซิลแห่งนี้ เป็นอาคารทรงยุโรปที่สร้างขึ้นตามวัฒนธรรมสุวรรณภูมิ บวกกับศิลปะของในทะเล จึงออกมาเป็นธรรมชาติบวกศิลปะสุวรรณภูมิ ที่สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของเราที่เป็นชาวสุวรรณภูมิโดยใช้เวลาก่อสร้างมาเป็น 10 ปีแล้ว โดยปราสาทหลังนี้ที่สร้างขึ้นในสนามกอล์ฟอมตะสปริงคันทรีคลับ จังหวัดชลบุรี ความยิ่งใหญ่ของปราสาทหลังนี้คือความสูงร่วม 50 เมตร และมีความยาว 119 เมตร แบ่งพื้นที่ออกเป็น 8 ชั้น ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 25,351 ตารางเมตร โดยภายในมีทั้งพื้นที่สำหรับจัดนิทรรศการ ห้องจัดเลี้ยง ห้องประชุมสัมมนา รวมถึงห้องศิลปิน และพื้นที่สำหรับพักอาศัย